สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์ครับประจำค่ำคืนวันศุกร์นะครับ ก็เดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆแล้วกันเนาะ เฝ้าดูมาประมาณครึ่งชั่วโมงตอนแรกเขาขึ้นไปบวกนะครับตอนนี้ลงลบ คือเปิดลบอ่าเปิดลบแล้วขึ้นไปบวกตอนนี้กลับมาไปลงลบแล้วแต่ลบไม่เยอะ นะครับลบไม่เยอะไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรเหมือนกัน ถามว่าทำไมถึงลบลบบวกบวกคิดไม่เหมือนกันครับคิดไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงเลยต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย นะครับแต่ตอนนี้เขาอยู่ลบผมก็คิดที่ลบครับพอไม่ไหวผมง่วงแล้ว ก็เดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆครับเปิดสองเจ็ดศูนย์สามเจ็ดครับ สองเจ็ดศูนย์สามเจ็ด แล้วก็จากสถิติของเขา คือเอาง่ายๆคือ หกเจ็ด สัปดาห์ที่ผ่านมาวันศุกร์อะเลขผมหลุดไปแค่รอบเดียวครับ คือเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้น นะครับคือหลุดไปรอบเดียวเลย คือหลุดตัวรองนะไม่ใช่ว่าไม่คือไม่ใช่ว่าหายไปเลยนะคือหลุดไปตัวรอง นะครับ แล้วที่ผ่านมาหกสัปดาห์ที่ผ่านมา มีดาวโจนส์วันศุกร์เดียวที่ไม่เบิ้ล ตรงนั้นเบิ้ลหมดเลยคือห้ารอบหกรอบเบิ้ลห้ารอบ ซึ่งผมว่าน่าจะยังอยู่ครับผมว่าเบิ้ลวันนี้น่าจะยังอยู่ โอกาสดาวโจนส์กับนิเคอิความสัมพันธ์กันก็โอกาสมาเป็นไปได้ โอกาสเบิ้ลเป็นไปได้ครับ ถ้าเบิ้ลเบิ้ลอะไรเดี๋ยวฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็ความน่าจะเป็นแรกก็ พูดยังไงดี ความน่าจะเป็นแรก เปิดลักษณะนี้อ่าเปิดลักษณะนี้กันเปิดสองเจ็ดศูนย์สามเจ็ดเนี่ย ถ้ามองเบื้องต้นเลย มองเบื้องต้นนะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์โอกาสปิดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเป็นไปได้สูงมาก คือ โอกาสปิดตัวเปิดเป็นไปได้คือท้ายศูนย์ท้ายเจ็ด ถ้ากรณีลบผมคิดได้สองอย่างคือท้ายสามท้ายสี่กับท้ายศูนย์ท้ายเจ็ดอ่าผมตัดสินใจผมชอบท้ายเจ็ดท้ายศูนย์ท้ายศูนย์ท้ายเจ็ดตามตัวเปิดเลยกันนะครับ อ่าเข้าใจตรงกันนะถ้ามาท้ายสามท้ายสี่ขออภัยแล้วกันคือกรณีตอนนี้คือจับลบนะครับถ้าขึ้นบวกเบาๆนะฟังให้ดีนะครับโอเคจับลบนะ อ่าจับลบก็จะเป็นที่ เป็นตัวเปิดเนี่ยศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ เบิ้ลของเขาเองเจ็ดเจ็ดนะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด สองเจ็ดแปดศูนย์ ขอให้สถิติมันเดินต่อแล้วกันครับขอให้มันโหมันเดินมา ก็ใครตามวันศุกร์นี่วันศุกร์น่าจะมีเฮก็ อยากจะให้มันเฮต่อแต่ก็ไม่รู้นะว่ามันใครจะไปรู้เลขออกอะไรเนาะ <laughs> เรียกตามนิเคอิศูนย์สองสองศูนย์นี่ใช่ไหม อ่าได้ประมาณนี้ครับ และที่รันกันรันกันสองวันรันกันเมื่อวันจันทร์ จันทร์อังคารคือหลักร้อยบวกสองได้ หลักร้อยบวกสองจะเป็นหลักร้อยตัวปิดใช่ไหมครับ วันจันทร์สี่บวกสองเป็นหกวันอังคารบวกสอง สองบวกสองบวกสองได้สี่วันพุธพอรันปุ๊บหายพอเมื่อวานนี้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดมาอีก วันนี้หลักร้อยสองโอกาสเป็นสี่เป็นไม่ได้ครับ ผมเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ย โอกาส โอกาสจะมาแค่ตัวเปิดเป็นไม่ได้แต่ผมไหนๆสูตรเขาเดินอยู่ไงก็เลยรันต่อร้อยมาร้อยมาสี่ครับ อันนี้กี่หางแล้วเนี่ย หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกคู่นะโอเคไอ้หกหางแล้ว อ่าก็จะเป็น สี่ศูนย์เจ็ด สี่สองเจ็ดสี่แปดเจ็ด สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่แปดศูนย์สี่สองศูนย์ สี่สี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดครับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ ได้ประมาณนี้ครับได้ประมาณนี้อ๋อเด่นเด่นขาลูดใช่ไหมขาลูดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเอาอะไรดีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเอาอะไรดี ขาลูดศูนย์ครับขาลูดศูนย์เนี่ยผมว่าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์หน้ามีหน้ามาแต่สำหรับขาลูด จัดศูนย์ไปนะจัดศูนย์ไปรูดศูนย์ไป สามเจ็ดหนึ่งเก้าโอเคครับแถมหนึ่งเก้าหนึ่งหางครับ แถมหนึ่งเก้าเป็นตัวกันตัวระบาดไปหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ยสามเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งเก้ามีความสัมพันธ์กันครับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ได้ประมาณนี้ครับยังไงก็ลองฟังความวิเคราะห์เสร็จจะตามหรือไม่ตามขึ้นอยู่กับท่านนะขอให้มีโชคมีลาภครับตื่นเช้ามาเครดิตฟูลครับขอ ขอให้ร่ำรวยครับสวัสดีครับ